เพื่อนๆนะครับมีของดีในบ้านนะครับเพื่อนๆมีของดีในบ้านแต่ไม่รู้นะครับเหรียญนี้เพื่อนๆดูทั่วไปนึกว่าเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับเพื่อนๆเข้าใจว่าเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ นะครับ มาชุบชีวิตเหรียญกันนะครับนี่ครับตีมีน้ำยานะครับน้ำยาพิสูจน์เหรียญแท้นะครับ SaveCoinThai ดอท คอม มีน้ำยานะครับ โอเคเรามาซูมกันอีกทีนึงนะครับ ตีหยดน้ำยาเข้าไปนะครับ นะครับ หยดน้ำยาเข้าไปครับ เหรียญก็จะคืนสภาพเป็นเหรียญเงินแท้เลยนะครับเห็นไหมครับเริ่มขาวแล้วนะครับ เริ่มขาวแล้วนะครับ นะครับ นะตรงตรงคำว่าสลึงนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับตรงที่สลึงนะครับ เริ่มขาวขึ้นมาแล้วครับนะครับ สลึงนะครับพอล้างเสร็จนะครับจากเหรียญที่เพื่อนๆเข้าใจว่าเป็นแค่เหรียญนิกเกิลธรรมดานะครับเพื่อนๆก็จะกลายเป็นเหรียญเงินอย่างเงี้ยครับเงินแท้สวยๆแบบนี้เลยนะครับน้ำยานะครับขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับน้ำยาขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับพอเพื่อนๆได้เหรียญนะครับ คืนสีสภาพเป็นเหรียญโลหะเงินแท้แบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ซื้อกรอบอีกแค่ห้าสิบบาทครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเลยนะครับคือยังไม่มีเหรียญนะครับเหรียญนี้ติขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็กรอบนี้ขายอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับรวมเป็นสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ เพื่อนๆที่มีเหรียญแล้วนะครับซื้อน้ำยาล้างเหรียญนะครับขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับเห็นไหมครับขาวขึ้นมาเลยฮะ แล้วเดี๋ยวจะไปแววเป็นแบบเงินแท้แบบนี้เลยนะครับจะดีเลื่อนนะครับ นะครับ เหรียญนะครับมูลค่าที่แท้จริงนะครับอยู่ที่ สี่พัน บาทตามคู่มือนะครับมูลค่าที่แท้จริงอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับที่ขายทั้งเหรียญทั้งกรอบนะครับสภาพผ่านล้างเรียบร้อยแล้วนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าครับ น้ำยานะครับน้ำยาล้างนะครับ น้ำยาล้างนะครับ สามร้อยนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะเอ้ยพูดผิดครับเก้าสิบเก้าบาทครับน้ำยาล้างเก้าสิบเก้าบาท เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับจากเหรียญดำๆนะครับตอนนี้เริ่มเห็นความเห็นเนื้อเงินขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณสามนาทีครับเพื่อนๆ น้ำยาก็จะเปลี่ยนจากเหรียญนิกเกิลธรรมดาที่เพื่อนๆเห็นนะครับเข้าใจว่านิกเกิลก็จะกลับมาเป็นสีเงินแท้นะครับ ทุกบ้านส่วนใหญ่ก็คือจะสภาพดำๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวตีจะให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับเพื่อนๆสามารถสั่งได้ทั้งน้ำยาล้างเหรียญนะครับ เหรียญสามร้อยห้าสิบก็สั่งได้หรือว่ากรอบห้าสิบก็สั่งได้นะครับเหรียญช้างสามเสียนครับสวยมากๆครับ ล้างเสร็จก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับเงินแท้ครับ